หัวตายถึงหัวก็ตายโอ้ แน่แน่มามาเนี่ย
อ๋อ
มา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 
เอ้ย
มึงแรงกันเดือดแล้วหน่อย มาดิมาดิ
ทุงทุงไมเบสบอลน่ะ
มาดิ
Tung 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 sahur.
เฮ้ยมาแล้ว เอ้ยมาแล้ว
ตอนนี้ผมไม่ถึงเรื่องไง
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
อันนี้ ผมบวกไอ้นี่นะครับ
ไหวเป้งเป้งเป้งไม่นานอะไรวันลาต้องเรียน
ทุงทุงขาสั้น
Surprise, motherfucker.
เอาเฮ้ยมันตีกันแล้วนี่วะ
โอ้โห ลุงอุ้ย
โอ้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 
เจอกูเจอกูเจอกูอืมอืมจือโบจือโบ อืมอืมอืมหัวตายถึงหัวก็ตายโอ้ แน่แน่มามาเนี่ย มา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  มึงแรงกันเดือดแล้วหน่อย มาดิมาดิ
ทุงทุงไมเบสบอลน่ะ
มาดิ มาดิ
ทุงทุงไมเบสบอลน่ะ
ด้วย
เงียบอะไรนี้ ดืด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 
กูฆ่าแท้
เอาหมอใส่
ๆนั่น นั่นเองโอ้ยคน ช่วยช่วยเราไม่ต้องรู้นี่รู้นี่ เดือนเดือน
กินกินเหล้าจ้ะกินเหล้าจ้ะ
เลิก
เออ
กินเหล้าจ้ะ
กินเหล้า
กินเหล้า
ไอ้
กินเหล้าจ้ะกินเหล้าจ้ะ
เออ
ดูอะไรนี่นี่ กินเหล้าจ้ะกินเหล้าจ้ะ
เอ้ยไม่ตบมือ กินเหล้าจ้ะกินเหล้า โอ้ยนะ กินเหล้าจ้ะ
กินเหล้าจ้ะกินเหล้าจ้ะโดจ้ะโดจ้ะโดจ้ะเรื่องของหมอสองตัวเราตายอ่ะมันด้านโอ้ย
กินเหล้าจ้ะ
โดจ้ะ โอ้กูเลยตีกูว่า
ก็แลนซี่ล่ะ
เดี๋ยวเขาปี้เป็นแค่ขอนไม้ อาจจะเลิกจ้ะเลิกจ้ะ
โลซาโลซาแล้ว เออแมงมุม
อาจจะอาจจะเลิกจ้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 ะ โลอ่อน ปีใจ อืมอืมอืม
อืมอืม
ไม่หัวกูเล่นอะไร
อืมอืมอืม
ขอนไม่หัวเล่ โดนโดนอย่าใส่โดนใส่โดนใส่แมงมุมอย่าใส่แมงมุม
กดปฏิคุณกดปฏิคุณ
ไอ้ไอ้
มามาแล้ว ผู้เขาหัวก็ตายป่ะ ตายหนึ่งครับ
ฉันมาเร็ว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 โอ้เดือดแล้วน้อยเดือดแล้วน้อยเดือดแล้วน้อย อุ้ยจะดักตีเว้ยจะดักตีจะดักตีวัยรุ่นโบเป็นวัยรุ่นที่ดีพอ
อีกินโลเอาอีโลอ่อนโลเอา อีโลอ่อน
จิตโลจ้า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 อืมไม่เกิดไม่เกิด โลจ้าโลจ้าโลจ้าจิตโลจ้า
เข้าหัว กิตโลมา ไปจิตแพทย์นะ จิตแพทย์นะ
ไอ้จิตโลจ้าโลจ้าโลจ้าโลเจ้าโลเจ้าโลเจ้างูอยู่โลเจ้า วันปี จิตโลจ้าโลจ้าโอ้
ตายกะตายครับ
โลจ้ากูตาย
ตายสอง เก็บสาม
วันบีด วันบีดกูมาแล้วเรื่องวันบีดเหรอ
เฮ้ยเกเร
วันไงวันบีด อืมอืม
มันมีมันหน่อยมีมันหน่อย
มันบีดวันบีดมาหน่อยมันบีดมาหน่อยมันบีดมาหน่อยมึงตีไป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  ไม่ตีลอยกูเลื่อนหน่อยอ่ะ อ่า สิ่งมาสิ่งมาอันมาดินดินดินดุน
ดินดินดินดุนเอ้ยแมงมุม ดินดินดินดุน ดุนดุนดุนนะ
บักดุนบักดุน
ดุนดุนดุน
บักดุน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  บักดุน
กิติก็เลือดหน่อยเออกิติก็เลือดหน่อย
ดุน ไม่ดูดุนบักดุน บักดุนบักดุน
เกมเกมจบตอนไหนเนี่ย
อิตาดุนจ้ะ
นี่
ดุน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 
อืมเก็บสองเก็บสอง
สามแล้วท่าน
อืมเก็บสองเก็บสอง
สามแล้วท่าน สามที่ แม่งสู้เข้าไปยังไงถึงเขาตีหัวไป
กิติเจ้าเกมเจ้าเกมอะ เอ้ยตาย ผมฆ่าได้ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับนะตายสิบเอ็ดครั้งโอ้โห
ค่าสิบเอ็ดครั้งได้สิบเอ็ดครั้ง ไม่
ตายหลายยี่ไหม
เคยรู้ รู้จริง
อันนี้เป็น แมปให้ไปวิ่งหาหัวใจห้าสิบดวงนะครับถึงจะชนะ กล้าเจอยังหัวใจ
ยันมาลอยไป
เฮ้ยทุงทุงมา
สตันขยันสตาร์ทรถที่แตกชิบหายเหี้ยน้ำมันมึงหมดตัว
เก็บเก็บ เฮ้ยตัวใหม่นะทุกคนเอ
นี่อัน้อีกับแฟนแบบคาปูชิน่า
ย พระกูที่ช่างเหรอฉันน่ะ
สตาร์ทรถที่แตกไปแล้วเนาะ เชียงบอดบ่
เก็บเก็บเก็บเอาไว้ก่อน
ถ้ากูมีไฟแช็กกูเผามึงได้แล้วตัวขอนไม้นะเฮ้ย
เฮ้ยทุงทุงมา ทุงทุงมา ทุงทุงวิ่งไล่
น้ำมันหลาซิเซโตจุดไฟแช็กดึกเซ่ตัว
เอ้ย กะอันนั้นวับได้ตาระเร่วับได้ โอ้โห เอี้ยนั่นครับครับคาปูชิโน่ป่ะวะ
คาปูชิน่า
อืม
คาปูชิโน่บอกกันตัวภาษาบอสเหรอ
ไม่รู้มีมีเนี่ย
คาปูชิโน่ อย่าตามกูอย่าตามกู
เวลาสามนาทีน่าจะได้อยู่นะครับต้องเก็บให้ได้
เนี่ยถุง
Okay.
ก็ตอนนี้ก็เก็บหัวใจได้เท่าไหร่แล้วครับ
เอาเบิ่งเบิ่งในมือเลยกับมือมันเห็นหรอ
เนี่ย
ของเว็บโอ้โห
นั่นดิเอ้ยคาปูชิโอ้ยมาแล้วเอ้ยเป็ดเป็ด
มีเป็ดแล้วมา
เป็ดเป็ดมีปีกนะทุกคนเมื่อกี้เจอนะครับไม่รู้
กูว่ามี
ไม่รู้ตัวอะไรนะครับชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้นะ
โอ้
เอาพ่ายแพ้นะครับเวลาหมดก่อนทุกคน
เขาทางดังซะด้วย
จบแล้ว
จบเกม
อืม
ฉายแล้วที่ภาคมายมวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บอ่ะ
การที่เขาเล่นนะ
บ้าแต่นี่มันอยู่ในอันนี้
ครับคลิปนี้ครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับน่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วย
นี่ ลูกพีชไม่วะ
นะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะอยากให้ผมเล่นเกมหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ ไป
อ่ามัน
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OverTD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!